สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สอง เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเราถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วนะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสิบ ค่ะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า เป็นยังไงการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า คุณครูขอเริ่มคำ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะคะ พาทำข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะ ห้า บวกช่องว่างเท่ากับ สิบสาม เอ๊ะ ตัวเลขที่หายไปคือเลขอะไรนะ มาดูวิธีทำค่ะ เริ่มจาก ห้า นับต่อจุดๆๆครั้งจะได้ สิบสาม นับต่ออีกกี่ครั้งถึงจะได้ สิบสาม เด็กๆกำมือขึ้นมาค่ะ นับจาก ห้า ไปหา สิบสาม พร้อมหรือยังคะ ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้กี่นิ้วคะ เอาสองมือรวมกันเลยนะ ได้กี่นิ้วคะ แปด นิ้วค่ะ คำตอบก็คือ แปด แสดงว่าต้องนับต่อไป แปด ครั้งนะ ถึงจะได้ สิบสาม นะ ดังนั้นเขาจะได้ว่า แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม จริงไหมคะ เอา แปด ไว้ในใจค่ะ แล้วยกนิ้วขึ้นมาอีก ห้า ค่ะ เป็นการบวกนะคะ ไม่เหมือนลบนะ เด็กๆอย่าสับสนกันนะคะ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า โอเค ได้คำตอบ สิบสาม เหมือนกัน แสดงว่าข้อนี้หนูทำถูกค่ะ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ช่องว่างบวก เก้า เท่ากับ สิบสอง เอ๊ะ เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยนะคะ เริ่มจาก เก้า นับต่อไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ สิบสอง นั่นคือคำตอบนะ เด็กๆกำมือขึ้นมาสองข้างเหมือนเดิมค่ะ นับจาก เก้า ไปหา สิบสอง ค่ะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้กี่นิ้วคะ สาม นิ้วก็แสดงว่านับไปอีก สาม ครั้งค่ะ <coughs> ข้างล่างก็คือ สาม เหมือนกัน สาม บวก เก้า เท่ากับ สิบสอง จริงไหม เอา เก้า ไว้ในใจแล้วนับต่ออีก สาม ค่ะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถูกต้องค่ะ เก้า สาม บวก เก้า ก็เท่ากับ สิบสอง ส่วนข้อที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ให้เด็กๆทำเองนะ ทำเหมือนกันที่คุณครูพาทำเลยค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ใช้สัมพันธ์ความสัมพันธ์ของการลบและการบวกเข้ามาช่วยเช่นเคยค่ะ สิบหก ลบอะไรแล้วได้เท่ากับ เจ็ด เอ๊ะ เราใช้เส้นจำนวนในการช่วยนับต่อนะคะ อันดับแรกค่ะ เด็กๆยิงธนูไปหาเลขที่มากกว่า ในโจทย์นี้เขาให้สองตัวเลขค่ะ สิบหก และ เจ็ด เลขไหนมากกว่าคะ เลข สิบหก ค่ะ ยิงธนูไปหาเลข สิบหก ค่ะ ปิ้ว อ่ะ สิบหก อยู่ตรงนี้ คุณครูไม่โค้งใช่ไหม เดี๋ยวขอโค้งใหม่นะคะ อ่ะ สิบหก แล้วถอยหลังไปอีกเจ็ดครั้งค่ะ ตามโจทย์เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบของเขาคือเลขอะไรคะ เลขเก้าค่ะ สิบหก ลบเก้า เท่ากับเจ็ดค่ะ อันนี้คือตัวเลขที่หายไปนะคะ คือเลขเก้านะ ต่อไปข้อที่ สองจุดสอง ค่ะ สิบสาม ลบแปด ยิงธนูไปหาเลขที่มากกว่าค่ะ คือเลขอะไรคะ เลขสิบสามค่ะ ตามโจทย์ค่ะ ปึ๊บ แล้วถอยหลังไปกี่ครั้งคะ ตามโจทย์คะ เป็นเครื่อง เครื่องหมายลบค่ะ แปดครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า คำตอบคือห้าค่ะ สิบสาม ลบห้า เท่ากับแปด จริงไหม นับจากห้าไปหาสิบสามค่ะ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้แปดค่ะ คำตอบแปดเหมือนกันค่ะ ส่วนข้อที่ สองจุดสอง สองจุดสาม และ สองจุดสี่ ให้เด็กๆทำเองนะ ทำเหมือนคุณครูเลยนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบ คุณครูขอเริ่มข้อที่ สามจุดหนึ่ง เลยนะ เขาก็ว่าหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ ช่องว่างบวกหกเท่ากับ ยี่สิบ เอ๊ะ ทำยังไงนะ เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบเข้ามาช่วยค่ะ อันดับแรกค่ะ เราย้ายเครื่องหมายสี่ อ่า วงไอ ช่องสี่เหลี่ยมไปไว้ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับ ย้ายเลข ยี่สิบ ที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับมาไว้ข้างหน้านะคะ อันดับแรกคุณครูขอสลับ ยี่สิบ ก่อนนะ ยี่สิบ นะคะ นี่คืออยู่ข้างหลังนะคะ เขาอยู่ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ย้ายเขามาไว้ข้างหน้า เครื่องหมายบวกค่ะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบค่ะ ตามโจทย์ค่ะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยค่ะ ลบหกค่ะ เท่ากับ อ่า นี่ไง เท่ากับตรงกันแล้ว อันนี้ก็เท่ากับ อันนี้ก็เท่ากับ เห็นไหมคะ แต่ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ช่องว่างหรือว่าสี่เหลี่ยมค่ะ ย้ายเข้ามาไว้ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับ สลับกันไปสลับกันมาค่ะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกการลบเข้ามาช่วยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็ลอกโจทย์เหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบ ลบหก เท่ากับเท่าไหร่ นับจากหกไปหา ยี่สิบ ค่ะ นับต่อก็ได้นะคะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เอ้าไม่พอนิ้วทำยังไงอ่ะ ถ้าใครมีความสามารถสามารถทดไว้ในใจได้นะคะ มีสิบละ สิบนิ้วอยู่ในใจละ นับต่อให้ถึง ยี่สิบ นะ สิบหก แล้ว เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็เอา สิบ กับสี่มาบวกกันเพิ่มเป็น สิบสี่ นี่คือเหตุผลที่คุณครูบอกว่า เราไม่สามารถนับต่อได้ในกรณีที่นิ้วเราเกินนะคะ วิธีอีกแบบหนึ่งก็คือการลบแบบแนวตั้งค่ะ เด็กๆทำวิธีการลบแบบแนวตั้งให้คุณครูด้วยนะ ยี่สิบลบหกนะคะ หกตัวเดียวโดดๆคือเขาอยู่ในหลักสิบนะคะ เขาขอโทษค่ะ เขาอยู่ในหลักหน่วยค่ะ ต้องตั้งให้ตรงกับหลักหน่วยเท่านั้น ศูนย์ลบหก อุ๊ย มาหลักถึงการยืมแล้ว ศูนย์ลบหกได้ไหมคะ มีเงินศูนย์บาทไปซื้อขนมหกบาทได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ทำยังไงถึงจะทำได้ ไปยืมค่ะ ไปยืมคนข้างหน้ามา ไปยืมตัวเลขข้างหน้ามา ตัวเลขข้างหน้าคือตัวเลขอะไรคะ ตัวเลขข้างหน้าคือเลขสองค่ะ สอง ฉันยืมเธอหน่อย อ่า ได้ได้ ฉันให้เธอยืมนะ ฉันให้ยืมเธอหนึ่งนะ ให้ยืมหนึ่งนะ ยืมไปหนึ่ง ตัวเองมีสอง ให้เขายืมไปแล้วหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งค่ะ ขีดค่าของตัวเองออก ตัวเองไม่ใช่เลขสองแล้วนะ ตัวเองเป็นเลขหนึ่งนะคะ เพราะว่าให้เขายืมไปแล้ว แปลงร่างให้เขาหน่อยค่ะ ฉันได้เลขใหม่มาแล้ว แปลงร่างให้เขาเดิมตรงนี้ค่ะ เขาเป็นเลขศูนย์ เขียนเลขศูนย์ใส่ข้างหลังให้เขาค่ะ แปลงร่างปิ้งเป็นสิบทันที มีค่ามากขึ้นแล้วค่ะ สิบ สิบลบหก นับจากหกไปหาสิบค่ะ เอาตัวนี้มาลบกันก่อนนะคะ เอาหลักสิบมาลบกันก่อนนะคะ คือตัวนี้นะคะ เห็นไหม หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เติมเลขอะไรคะ สี่ เพราะว่าเราได้สี่นิ้ว หนึ่ง ไม่มีตัวลบทำยังไงคะ ดึงลงมาค่ะ ตอบสิบสี่ สิบสี่เหมือนกันไหม อันนี้ก็สิบสี่ วิธีคิดแบบแนวตั้งก็สิบสี่ วิธีคิดแบบนับต่อก็สิบสี่ค่ะ บรรทัดต่อมาให้เด็กๆเขียนคำว่าดังนั้น ดออะงอดัง นออะนอนั้นไม่โทนั้น ดังนั้น ลอกโจทย์นะคะ สี่เหลี่ยม คุณครูมาจากโจทย์นะคะ บวกหก อย่าสับสนกันนะ เท่ากับ ยี่สิบ แล้วก็เอาตัวเลขที่หนูตอบได้เมื่อกี้ค่ะ เลขสิบสี่ มาตอบในช่องว่างค่ะ สับสนกันนะ ต่อไปข้อที่ สามจุดสอง ค่ะ ยี่สิบลบห้า เท่ากับ สิบสี่ ย้าย สิบสี่ มาไว้ข้างหน้า ย้ายเครื่องหมาย ย้ายช่องสี่เหลี่ยมไปไว้ข้างหลัง เริ่มเขียนกันเลยนะคะ เขียน สิบสี่ มาก่อนค่ะ จาก สิบสี่ เขาอยู่ข้างหลัง เอาไว้ข้างหน้า เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก บวกอะไรคะ บวกห้าค่ะ เท่ากับอะไรคะ ช่องว่าง อ่า เขามาอยู่ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนเขาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ต่อไปก็ลอกโจทย์เหมือนเดิมค่ะ สิบสี่ บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่ เอา สิบสี่ ไว้ในใจแล้วนะ ต่ออีกห้าค่ะ สิบสี่ แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แปด สิบเก้า สิบเก้า นะคะ ดังนั้น ลอกโจทย์ค่ะ สี่เหลี่ยม ลบ ห้า คุณครูขอใช้สีแดงนะ จะได้ไม่งงนะคะ ดังนั้น สี่เหลี่ยม ลบห้า เท่ากับ สิบสี่ เอาคำตอบที่หนูได้เมื่อกี้ค่ะ คือเลขอะไรคะ สิบเก้า มาเติมใส่ค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อย ได้ไหมคะ สำหรับชั่วโมงคณิตศาสตร์ครูขอตัวลาไปก่อนนะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนที่คุณครูสอนนะคะ ว่ามีวิธีลบแบบไหนบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ